ข่าวกับสาวๆ เพราะว่าตอนนี้หนุ่มโอเขาโสดอยู่
นี่ไงโสดไง
แต่ว่าจะโสดได้นานเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าว่ากันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องนะครับอ่ะมีอีกหนึ่งข่าวสำหรับสาวบีน้ำทิพย์เจ๊อืม
นะ เออ นะ ใช่ค่ะบีแล้วก็เพื่อนซีอย่างสาวโย
อ่ะ
ที่หลายคนถามหามานานว่าคู่ซีคู่นี้เมื่อไหร่จะมีโชว์เซ็กซี่ให้เราได้ดูสักที
ครับผม โอ้โห อ่ะ
ปรากฏว่าไม่ต้องรอแล้วจ้ะเพราะว่าวันนี้ค่ะ ทั้งคู่ค่ะ ทั้งบีน้ำทิพย์นะคะ แล้วก็โยยศวดีกำลังจะมี photobook ครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าจัดเต็ม จัดหนักเซ็กซี่กว่าที่เคยมีมา
อ่ะเปิดเลยดีกว่าอยากดูละอยากเห็นละ
ฮะ ฮะอยากเห็นเลย
อยากเห็นเลย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
ยังยังยังอ่ะก็เห็นบอกจัดหนักเซ็กซี่จัดเต็มอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเร็วๆนี้เออก็เลยถาม
อ๋อเร็วๆนี้อ๋อโอเคโอเค ผมก็รีบไงเออ
มีโอกาสไปเจอตัวบีน้ำทิพย์ในงานมานะคะ
ครับผมอืม
ก็เลยถามบีน้ำทิพย์ว่าไอ้ photobook ที่บอกเนี่ยว่ากำลังจะออกเนี่ยนะคะ เซ็กซี่ขนาดไหนหรือเซ็กซี่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไหมของทั้งสองสาว
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปเวลาบีน้ำทิพย์ถ่ายแบบพี่เต้ย
ครับผม
เซ็กซี่ไหม
โอ้โห
ขนาดชุดว่ายน้ำธรรมดายังเซ็กซี่ได้โยยศวดีเป็นไง
หุ่นดีหุ่นดีหุ่นดี โอ้โห คือไม่ต้องพูดถึงทั้งคู่
และนี่บอกว่าเซ็กซี่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเธอนึกภาพเอาแล้วกันว่ามันจะขนาดไหน
เซ็กซี่กว่าทุกครั้งเหรอฮะ คือผมไม่ว่าไม่ไม่ใส่อะไรเลยอะดูแล้วนะ
ฮะ
อาจจะมีอะไรปิดๆอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเซ็กซี่มากๆเพราะจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ถ่ายแบบมาเยอะมากๆไงเออ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อ่า นี่ไงเพราะว่าตัวบีเองบอกเลยว่าถามว่าเซ็กซี่ไหมแน่นอนค่ะ
อืม
เซ็กซี่แน่นอนแต่ไม่ได้ออกคนเดียวแต่ถ่ายคู่กับโยและที่สำคัญการถ่ายเซ็กซี่ครั้งนี้นะคะถามเลยว่าตรงกับคอนเซปต์ธุรกิจร่วมกันหรือเปล่า
อืม อืม
ที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นเร็วนี้ของทั้งคู่ด้วย
อ๋อ
ก็บอกว่าเนื้อหาเนี่ยนะนะบอกว่าข้างในเนี่ยเกี่ยวกับการดูแลตัวเองของโยแล้วก็บี
อืม
การดูแลรูปร่างเนี่ยจะต้องดูแลยังไงภาพถึงจะออกมาให้สวยให้ firm อยู่ตลอดเวลาเองค่ะ
ครับ
แล้วกลัวไหมกระแสว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะแรง เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นทั้งบีน้ำทิพย์แล้วก็โยยศวดีเนี่ยมีการถ่ายแบบเซ็กซี่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็ดูดูเซ็กซี่แล้วนะคะบางทีอาจจะแบบว่าเด็กอายุต่ำกว่า
อืม ครับผม
สิบแปด ปีห้ามดูก็มีบางบางทีบางเซต
แอบดูได้อะ <laughs> ไม่ใช่
เพราะฮะแอบดูได้ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะก็เลยกลัวว่าถ้าบอกว่ามันเซ็กซี่และร้อนแรงกว่าทุกเรื่องทุกเล่มที่ผ่านมา
ไม่ดู เออ อืม ครับผม
แสดงว่าครั้งนี้ไม่เปิดหมดก็ต้องมีปิดมีแง้มมากกว่าเดิม
แต่คือเอาง่ายๆคือ
กลัวไหม
ไม่อลังฉ่างไม่ได้แบบโอ้โหโป๊เปลือย
อ่ะ อ่ะ
อาจจะมองเป็นศิลปะแอบสแตรกหน่อยแบบ
อ่ะ ไม่ได้ใส่กางเกงในลายเส้นแน่นอน
อ่า เส้นเส้นแบบว่าเส้นไม่ตรงด้วยนะ
เออ ไม่เอาอะไรงั้นอ่ะกางเกงในลายเส้นไม่มีแน่นอน
เส้นเส้นแต่เส้นธรรมชาติมากเลย
ไม่มีแน่นอนสำหรับสองสาวนี้นะคะ ก็เลยถามว่ากลัวไหมว่ากระแสออกมาเนี่ยมันจะแรงนะคะเจ้าตัวบอกเลยค่ะว่าก็ปกตินะ
เออ อืมอืม
เวลาถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ยมันก็มีกระแสออกมาอยู่แล้วว่ามันแรง เป็นเรื่องธรรมดานะจริงๆ
อืม ครับผม
ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันระหว่าง บีเองโยเองแล้วก็ช่างภาพนั่นเองค่ะแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันออกมาแรง
อืม
อยากให้มองว่ามันเป็น art มันเป็นงานศิลปะ
อืมนี่ไง
เป็นงานที่เรานำเสนอมาเพื่อที่จะถ่ายทอดถึงธุรกิจของตัวเองที่กำลังออก เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพโดยตรงว่า
อืม คือเออ
ถ้าคุณดูแลสุขภาพตามที่เราบอก
ครับ
แล้วคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา คุณจะเห็นอย่างเราเนี่ยหุ่นอย่างเราคุณจะเสียอย่างเรา
อืม แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปเวลาคนถ่ายแบบนะครับเชื่อได้ว่าผู้หญิงทุกคนถ่ายแบบได้แล้วอยู่ที่ว่า
อ่า ค่ะ อ่ะมุมมอง
มุมมองการโพสต์การโพสต์ว่าจะโพสต์ให้มันดูอลังฉ่างไหมหรือจะโพสต์ให้มันดูแบบว่า
มุมกล้อง แล้วมุมมองด้วย
มีมีคลาสหน่อย
ใช่ มันอยู่ที่มุมมองของคนมองด้วย
เออ ไม่ใช่แบบโอ้โหอ่าปึ้งนี่มัน <laughs> อ๋อคนมองด้วยนะ
ไม่คนมองด้วยพี่เต้ย ต่อให้คนนั่งทางขาอ้า แต่มีอะไรปิดคนก็มองว่าอาหลังฉางได้
อ่ะใช่ใช่
อยู่ที่ทัศนวิสัยของการมองในแต่ละคนว่า
อืม
คุณจะมองว่าไอ้ภาพที่มันโพสต์ออกมาเนี่ยมันเซ็กซี่
อืม
หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเขาอยากจะโชว์ ถ้าคุณมองว่ามันเป็น
อืม
art อย่างหนึ่งเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่มัน present ออกผ่านร่างกายคุณก็มองได้อยู่ที่การมอง
คือมันเป็นความ ความคิดของคนนะฮะคิดให้ดีๆเข้าไว้อืม
ใช่วิจารณญาณในการมองทัศนคติของแต่ละคนนั่นเองค่ะ เราไปห้ามเขาไม่ได้พี่เต้ย
ถูกต้องครับผมแต่อยาก
ถูกไหมเอออย่างพี่เต้ยเนี่ยใส่เสื้อบางคนฟินบอกพี่เต้ยหูยกล้ามเป็นมัดๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมก็เป็นไปได้ถูกไหม
เออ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 ดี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  ได้ได้ได้ดีดีดี <laughs> เอออ่ะแต่ว่าผมรอเลยคนหนึ่งเลย
เออบอกแล้วว่าอยู่ที่การมองของคนแต่ละคนเออนะ ทำไมคะ
รอติดตามครับ
นี่ไงฉันเชื่ออยู่แล้ว
อยากให้ผู้หญิงสุขภาพดีไงเออ
นี่ไงเออจะเอาไปฝากเคล็ดลับคนที่บ้านเหรอจ๊ะเธอเออ
น่าจะลำบากครับผม
<laughs> เห็นบอกว่าคนที่บ้านนี่ทียี่สิบห้า
โอ้ทียี่ห้าตอนนี้สาวๆบอกเลยใครที่อยากออกกำลังกายทียี่สิบห้า
อะ ทียี่สิบห้าช่วยท่านได้หรือเปล่าไม่รู้
หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าจริงๆนอกจากที่ออกกำลังกายแล้วนะครับก็
ไม่รู้ ต้องควบคุมเรื่องของน้ำหนักอาหารด้วยอาหารการกินด้วยไม่ใช่คุณผู้ชม
อาหารด้วย อืม
เล่นทียี่สิบห้าวันหนึ่งตามอุ้ยโปรแกรมเขามีห้าวันนะคุณทำอย่างนี้นะ
โอ้ย อืม ครับผม
ปรากฏว่าพอคุณวิ่งเหนื่อยเสร็จหายเฮ้ย
มื้อดึก มาม่าสองห่อ
ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องควบคุมการบริโภค
<laughs>
ควบคุมปากตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นทียี่สิบห้าถึงจะได้ผลค่ะ
อืม ถูกต้องครับผม
อาถามต่อค่ะว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทั้งคู่เลยไหมและคาดหวังกระแสตอบรับมากน้อยแค่ไหนค่ะสาวน้ำทิพย์บอกแบบนี้เลยค่ะสาวบีบอกล่ะว่าก็คาดหวังว่าจะมีคนอุดหนุนนะคะอะไรจากเรามากกว่าภาพ
เออ
คนอาจจะมองว่าภาพเนี่ยนะคะมันเซ็กซี่ไปหรือเปล่านะคะอยากจะให้เขาได้เห็นวิธีการดูแลรูปร่างอย่างที่บอกไปนะคะว่าผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยนะคะจะดูแลรูปร่างอย่างไรเมื่อล่วงเลยในวัยเลขสามไปแล้ว
อือ โอ้ยอันนี้เรื่องคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงนะ
จริงๆ ค่ะผู้ชายเองก็เหมือนกัน
ผู้ชายก็เหมือนกันโอ้โหบางคนผมไปเจอเพื่อนอีกทีนึงเฮ้ย
เห็นไหม
ไปไกลแล้วเหมือนกันนะคือถ้าไม่ออกกำลังกายผู้ชายเผาผลาญมัน
เห็นไหม นี่ไง ถูกต้อง
แย่ลงนะเออ
ก็ถึงบอกไงว่าบางทีการ present ออกมาเนี่ยอย่ามองว่าต้องการจะโชว์หรือว่าเป็นเพียงแค่ภาพวบวบแวมเท่านั้นอยากให้มองว่าจุดประสงค์ของการถ่าย photobook ครั้งนี้
อืม
เพียงต้องการจะนำเสนอรูปแบบการดูแลรักษาสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกให้มันดูดีออกมาได้อย่างไร
เอาง่ายคือเป็นเป็น inspiration หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆ
ใช่แรงบันดาลใจใช่ถูกต้อง
ทั่วประเทศให้เฮ้ยมาดูอ่าอืม
ส่วนเรื่อง อ่าอ่าว่ามาต่อ
ให้แบบว่าดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดูดีอืม
ใช่ใช่แล้วยิ่งใครบอกว่ามีแฟนแล้วไม่ต้องดูแลตัวเอง
ปล่อยตัวเฮ้ยไม่จริง
เธอ
เฮ้ย
เธอตื่นเช้ามาหันมาเฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
ตกใจไม่ได้นะจ๊ะเธออย่าบอกว่ามีแฟนแล้วไม่ดูแลตัวเองไม่ได้ยิ่งมีแฟนแล้วเธอต้องดูแลตัวเองให้ตัวเองเนี่ยสวยแล้วก็พริ้งอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาจะได้มองเธอคนเดียวเขาจะได้ไม่มองคนข้างๆต่อให้คนข้างๆมันจะสวยอย่างปอยตีชดา
เออ ครับผม อืม เออ
สวยอย่างน้องเนยทิฟฟานี่หรือใครก็แล้วแต่ให้มันมองข้ามไปให้มันได้มองแค่มองพอ
ครับผม อืม แค่มองพอแล้วไปลงกับแฟน
ถูกต้อง
<laughs> เฮ้ย
เออให้มันกลับมาดูแลเราไงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ เอ อถูกต้องถูกถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมอย่าใช่แบบอุ้ยพอตื่นนอนมา โอ้โห หันหน้าหลังนี้เลยโอ้โหไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยโอ้
ทำงานบ้านอยู่ โอ้โห
โอ้ยเออ
เหงื่อมา ทำเสร็จก็เช็ดหน้าเช็ดตาตัวเองนิดนึงแต่งตัว
ได้อาจจะเซ็กซี่ไงเจ๊อาจจะเซ็กซี่ไงโอ้โหเหงื่อเหงื่อออก
ฮะ โอ้โหโอ้โหกินตัวมันจะมาเปรี้ยวด้วยสิ
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหวเออ
นะ นิดนึงดูแลตัวเองนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะฝากไว้ค่ะอ่ะส่วนเรื่องของหัวใจของสาวบีนะคะเขาก็บอกเลยว่าหัวใจตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะไม่มีใครจับจองรู้สึกว่ายังไม่มีเวลาทำงานแต่งงานอย่างเดียวก็ให้รอไปก่อนแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าเปิดอะไรทั้งสิ้นคือเฉยๆกับเรื่องนี้มากกว่าแต่ล่าสุดมันบอกว่านะคะไปทะเลกับหนุ่มฮิมมา
ครับผมครับผมเออ อืม อ่า
หนุ่มสาวบีถือว่าเรื่องไปทะเลกับคุณฮิมเนี่ยไปกันหลายคนไปกันสิบกว่าคนนะแล้วก็คงไม่ได้เป็นทริปสวีทอะไรเป็นเพื่อนกันมากกว่ากับเขาก็คุยด้วยแล้วสบายใจคุยอะไรก็ปรึกษาเขาได้เพราะว่าเขาเก่งตอนนี้ยังไม่ได้ลง
ครับผม
detail ว่าเป็นแฟนหรือว่าไม่เป็นแฟน
อ่ะก็เป็นคนที่คุยอยู่แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องนั่นเองนะครับอืม
นะ ใช่ ใช่นะฝากด้วยแล้วกันนะ photobook เร็วนี้เตรียมเก็บเงินไว้หนุ่มๆจ๋า
ถ้าไหลไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่รู้แหละแต่รู้ว่าเด็ดแน่ๆแหละ
อย่าลืมเอามาในดูให้ดูในรายการด้วยนะฮะเออ
ฮะ
เออไม่ดี <laughs> อ่าปิดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับสาวไอซ์ปรีชยานะฮะหลังจากที่หลายๆคนว่าโอ้โหหายหน้าหายตาไปนานมากตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่หกถึงเจ็ด
ค่ะ ค่ะ อืม โปรเจอ่า
เดือนที่แล้ว
อ่า
แล้วก็หายหน้าหายตาไปเลย
อ่าตอนนี้น้องมาแล้ว
กลับมาแล้วครับและที่มันคือกลับมาคราวนี้ไม่ได้กลับมาตัวเปล่าๆ
ค่ะ ทำไมคะ ทำไมคะ
กลับมาพร้อมกับเปิดตัวหวานใจด้วยครับอ้าว
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
หลายคนตกใจเอาเฮ้ย
นี่ไง
ปกติแล้ว
อือหือ
ดาราสาวในรุ่นรุ่นอ้อๆเนี่ย
รุ่นแบบเนี้ยกำลังมาแบบเนี้ยเขายังไม่เปิดเผยหรอกว่าตัวเองมีคนรู้ใจแต่น้องไอซ์เปิดเผยแล้ว
อืม เออ ถูกต้องนะครับเพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวหรือเปล่าหลายคนคิดว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้ความรักหวานขึ้นไหมเขาบอกว่าจริงก็
อ่ะฮะ อ่ะ ค่ะ
happy นะคะนะฮะตั้งแต่เปิดเผยไปเนี่ยพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคือพี่เขาก็ดีใจด้วยที่เราเปิดตัว
อืม ค่ะ จ้ะ นี่ไงเขาจะได้ไม่ต้องหลบซ่อนๆเดินไปด้วยกันไปเดินตามสยามอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องระวังมันอึดอัดนะ
เออ อืม เออ ประมาณนั้นรวมไปถึงว่าต้องแนะนำหรือเปล่าเวลาไปเจอสื่อแต่จริงๆแล้วคือเรื่องนี้คือไม่ได้คุยกันก็คือถ้าเจอเนี่ยก็เจอปกติก็คือไม่ได้ปิดบังหรือว่าไม่ได้หลบสื่ออย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงว่าครอบครัวว่ายังไงบ้างนะฮะเขาบอกว่าครอบครัวนะตอนนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ ใช่ ใช่อืมอืม
happy ค่ะบ้านเขาก็โอเคบ้านเราก็โอเคคบกันมาสามปีแล้วนะฮะพูดถึงเรื่องอนาคตกันบ้างหรือยังเขาบอกโอ้โห
ค่ะ เราก็โอเค อืม ใช่ ยางยาวๆ
ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นคือยังค่อนข้างเด็ก
อ่ะ ค่ะค่ะ
มากๆนะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าถูกเมาส์ว่าเป็นนางเอกที่ไม่ดังแล้วนี่ไงคุณไอซ์เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ความรู้สึกจริงๆก็ไม่ได้แย่นะเข้าใจ
เออเหอ อ่ะ
เข้าใจคนที่จะเมาส์เพราะว่าจริงๆแล้วเขาหายหน้าไปนานเหมือนกันเอาง่ายเกือบๆกลมๆคือหนึ่งปี
ใช่ สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยล่ะ หนึ่งปีใช่
หายไปปีหนึ่งแล้วกลัวหรือเปล่านะฮะว่าจะมีดาราใหม่ๆเขา
เข้ามาเสียบแทน
เข้ามาเสียบแทนเขาบอกไอ้ว่าจริงๆแล้วคือไม่ได้กังวลเกี่ยวกับจุดนั้นเพราะว่าเป็นเป็นงานที่เราเข้าใจได้อืม
อืม นี่ไงเราต้องบอกว่ามันเป็นสัจธรรมคือลูกใหม่มันก็ต้องมาทับลูกขึ้นลูกเก่าอยู่แล้วแต่ว่าจะทำอย่างไรคือลูกเก่าเนี่ยอยู่ได้ต่อไปเท่านั้นเอง
อ่าถูกต้อง อืม ถูกต้อง
ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับน้องไอซ์ของเราเดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าน่าจะมีผลงานให้เราได้ดูกันแหละ
ใช่คือตอนนี้ร่างกายเนี่ยเกือบ
นะ พร้อมแล้วอืมใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเกือบอีกแค่นิดเดียว
นิดนึงรอเวลาอีกนิดนึงเท่านั้น
แต่ความสวยสวยละเป๊ะเลย
ยังสวยเหมือนเดิมถูกต้องค่ะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะคะ
ครับ